สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเหตุผลวิบัติ หรือตรรกะวิบัติ logical fallacy นะครับ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้มาบ้างแล้วนะครับ การให้เหตุผลวิบัตินะครับ ก็คือการให้เหตุผลที่ขัดแย้ง หรือเหตุผลที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปมาก หรือมีความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ นักเรียนลองคิดดูว่า ในปัจจุบันถ้าสังคมมีแต่คนให้เหตุผลวิบัตินะครับ มันจะทำให้สังคมเกิดความเสียหายมากน้อยเพียงใด นะครับ
เหตุผลวิบัติเกิดจากอะไรได้บ้างครับ หลายคนตั้งใจหรือเจตนาที่จะบิดเบือนความจริง อาจจะใช้ถ้อยคำที่เล่นสำนวน หรือว่ามีความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้น หรือบางคนก็คิดไปเอง ใช้ข้อสันนิษฐานของตัวเองนี่แหละครับ ให้เหตุผลประกอบข้อคิดเห็นต่างๆ หรือบางคนก็ใช้ความเข้าใจหรือความเชื่อส่วนบุคคลที่ผิดๆ นำไปสู่การสรุปประเด็นต่างๆที่ไม่ถูกต้อง
ถ้านักเรียนลองสังเกตนะครับ ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆ โซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือแม้แต่เว็บไซต์ มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมายเลยทีเดียว
โดยจะมีการใช้ถ้อยคำที่ประชดประชัน แสดงความรู้สึกส่วนตัว หรืออาจจะเป็นถ้อยคำที่ทำให้เกิดความเกลียดชัง เรียกว่า hate speech หรือการด่านั่นเอง ซึ่งการกระทำเหล่านี้แหละครับ จะนำไปสู่การตีความหรือการสรุปผลที่ไม่ได้มีการพิจารณาความจริงใดๆเลย เพราะฉะนั้นผู้รับสารอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้ หลงเชื่อหรือไม่ไตร่ตรองใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะครับ นักเรียนจะต้องมีสติ สติเท่านั้นที่จะช่วยนักเรียนได้ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าการแสดงความคิดเห็นนั้น มีความสมเหตุสมผลมากน้อยเพียงใด หรือว่าเป็นเหตุผลวิบัติ เราจะได้รู้เท่าทัน และไม่หลงเชื่อ ไม่ตกเป็นเหยื่อ และยังสามารถนำไปตัดสินใจได้อย่างถูกต้องอีกด้วย เหตุผลวิบัติ จำแนกได้เป็นสองรูปแบบ แบบเป็นทางการ เกิดจากการให้เหตุผลที่ใช้หลักตรรกะไม่ถูกต้อง แต่เขียนอยู่ในรูปแบบที่เป็นทางการ ทำให้ดูสมเหตุสมผล เหตุผลวิบัติแบบไม่เป็นทางการ เกิดจากการให้เหตุผลที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้หลักตรรกะในการพิจารณา แต่เป็นการสันนิษฐานหรือเล่นสำนวน ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาชักนำให้เกิดความเข้าใจผิด
ต่อไปนักเรียนต้องเรียนรู้สถานการณ์ตัวอย่างที่เกี่ยวกับเหตุผลวิบัติ ทั้งรูปแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ และนักเรียนต้องหัดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ